ตรงนี้ว่ะ
อีกหนึ่งนาที ตอนนี้นะคะก็เข้ามาถึงบ้านของลูกค้าแล้วนะคะ อีกหนึ่งนาทีนะคะเขาแจ้งมา น่าจะอยู่ข้างหน้าอ๋อ
อ๋อ
น่าจะอยู่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เนี่ย
โอ้ น่าจะตรงนี้นะคะ
อืม
มากับสิรินะคะ
เดี๋ยวนะ
อยู่ทางซ้ายก็น่าจะเป็นทางเข้านี้แหละค่ะ โอเค ลองเข้าไปถามพี่เขาดู
ครับพี่ผมมาถึงแล้วครับอ๋อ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 โอเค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 ครับพี่ครับผมอ๋อบ้านพี่แซม
ตรงนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ถูกแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวถอยไปที่บ้านคนงานแก
นี่บ้านพี่แซมนะคะ มาถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าต้องไปส่งที่บ้านคนงานของท่านนะคะ อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนี้
ครับ
บ้านคนงานอยู่ตรงนี้นะคะ อืม
อืมอ๋อสวัสดีครับพี่ครับ
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวลงไปก่อนเนาะ
โอ้โหโอ้
อันนี้ก็เป็นปุ๋ยทางดินนะคะ สารอาหาร อาหารพืชนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถอย ถอยหลังนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
กลัวโดน อ๋อ
ตอนนี้ก็กำลังหาที่ลงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะลงจากรถแล้วก็เอาของลงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ